เคยเป็นประธานชุมชน แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับกิจกรรมส่วนรวมๆจริงๆเราตั้งกลุ่มพัฒนาชุมชนบ้านครัว ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องต่อต้านยาเสพติด สมาชิกคนไหนทำอะไรได้ก็มาเปิดเป็นร้าน ชื่อร้านการีมีนซอบีรีน
อ่ามีเมนูอะไรขายบ้างร้านนี้
ก็มีซุปเนื้อซุปหางวัวครับ แล้วก็ข้าวหางวัวแล้วก็อาหารทั่วๆไป
อืม ร้านนี้เปิดมานานยังบังเปิดมากี่ปีแล้วร้าน
เกือบสามสิบครับ
สามสิบปีแล้วเหรอ
สามสิบปีครับ
พิกัดร้านนี้อยู่ที่ไหนครับบัง
สุดซอยเกษมสันสามหลังคอนโดวันสยามเขาจะแมทมาที่เนี่ยฮะเขากินแล้วก็บอกต่อกินแล้วก็รีวิวต่อไปอย่างเงี้ย
ร้านนี้เปิดปิดกี่โมงครับบัง
ก็เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าก็จะมีข้าวราดแกง แล้วพอสิบเอ็ดโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็จะมีอาหารตามสั่งจนถึงสองทุ่มทุกวันครับ
ฝากเบอร์โทรติดต่อหน่อยครับ
ครับศูนย์เก้าห้าเจ็ดแปดสี่เก้าเจ็ดศูนย์หกขอให้มาอุดหนุนกันหน่อยนะครับสลามุอะลัยกุมทุกคนครับ